สวัสดี 5. ค่ะวันนี้จะมาพีเต์น,นะคะเกี่ยวกับวิชาโทแนะนำตัวก่อนเนาะอาจารย์ชื่ออาจารย์พุทธิตาสิงหเดชนะคะหรือว่าอาจารย์แอนจะเป็นคนรับผิดชอบวิชาโทในปีที่พวกหนูจะเรียนกันในปีถัดไปเนาะก็ตอนปีสองใช่ไหมคะ,ะวิชาโทรภาษาเกาหลีเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็จะประกอบไปด้วยภาษาเกาหลีหนึ่ง ภาษาเกาหลีระดับหนึ่งภาษาเกาหลีระดับสองซึ่งจะเป็นเทอมหนึ่งเทอมสองแบบนี้เนาะแล้วก็อันนี้คือปีหนึ่งเทอมหนึ่งใช่ไหมคะเอ้ยขอโทษค่ะปีสองเทอมหนึ่งปีสองเทอมสองแล้วต่อมาการฟังพูดเกาหลีหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นปีสามเทอมหนึ่งซึ่งเรียนคู่กับภาษาเกาหลีระดับกลางหนึ่งนะคะตอนปีสามเทอมหนึ่งหนูจะเรียนสองตัวแล้วก็ปีสามเทอมสองหนูก็จะเรียนเป็นการพูดการฟังสองกับ เกาหลีระดับกาง2นะคะทั้งหมดก็จะมีอยู่6ตัวเนาะซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเ,เกี่ยวกับเนื้อหาอะไรวิชานะคะว่าหนูจะเรียนอะไรบ้างเนาก็เอาไว้ตอนที่มาเรียนแล้วพอดูก็ได้นะคะหรือถ้าอยากดูก็ดูจากคลิปนี้ได้เนาะต่อมานะคะจะเป็นหนังสือที่เราจะใช้ในการเรียนจะเป็นหนังสือของอ e ีฮวาฮันกุกอนะคะ ซึ่งในเทอมแรกเราก็จะเรียนแค่เล่มเดียวเนาะก็คือหนึ่งขีดหนึ่งนะคะแล้วพอเทอมที่สองหนูก็จะเรียนหนึ่งขีดสองพอเดิอที่สามหมายถึงเทอมปีสามตอนเทอมหนึ่งนะคะหนูก็จะเรียนเล่มสองขีดหนึ่งแล้วก็เทอมสองก็จะเป็นสองขีดสองจะเรียนแค่สี่เล่มเองนะคะซึ่งภาษาเกาหลีเนี่ยง่ายนะคะง่ายนิดเดียวเลยนอากนั้น ยากหมดนะคะง่ายแค่สละกำลังชนะซึ่งสลรรับัญชนะเนี่ยถ้าหนูไม่ได้เนี่ยคือแบบไปต่อยากแหละนะคะก็เลยอยากจะฝากไว้ให้ทบทพวนก่อนที่จะเลือกเรียนวิชาโทรภาษาเกาหลีนะคะเพราะว่าเราตัด A ที่90นะลูกค่อนข้างยากนะคะก็สำหรับใครที่คิดว่าคัางภาษาในหัวหนูมันเยอะแล้วอย่าง เด็กเอกจีนเอกปุ่นอย่างเงี้ยค่ะบางทีมาเรียนมันก็จะสับสนมันมีความใกล้เคียงกันอาจจะง่ายแต่ก็ด้วยความใกล้เคียงก็ทำให้หนูสับสนได้นะคะแล้วก็ภาษาตะวันตกหรือว่าภาษาอังกฤษภาษาไทยถ้าอยากเรียนก็ยินดีต้อนรับนะคะแต่ก่อนที่จะเรียนเนี่ยอยากให้ทบทวนดีๆว่าทําไมถึงมาเรียนภาษาเกาหลีนะคะถ้ามีรุ่นพี่ที่เคยเรียนภาษาเกาหลีไม่ว่าจะเป็นวิชาเอกหรือวิชาโทให้หนูไปปรึกษาเขาก่อน อย่ารีบตัดสินใจที่จะลงเพราะว่าลงมาแล้วถอนกันเยอะ,ะอพอสมควรน,นะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าภาษาเกาหลีมันง่ายในเดียวจริงๆนอกจากนั้นมันยากหมดมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจที่จะเรียนจริงๆอยากเรียนจริงๆแล้วค่อยตัดสินใจเลือกวิชาโทภาษาเกาหลีนะคะ แล้วตัวที่เบื้องต้นเลยเนี่ยมันก็จะมีอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ช่องพยัญชนะสระง่ายสุดนะคะซึ่งส่วนที่ง่ายสุดตรงเนี้ยเราจะไม่สอนเปิดมาคลาสแรกเราจะให้เป็นการบ้านไปทบทวนเองเลยนะคะก็จะมีฝ่ายให้เป็นพยัญชนะนะคะสลืะเป็นตัวสะกดภาษาเกาหลี แล้วเปิดมาที่จะเรียนกันจริงๆเลยก็จะเป็นบทที่2แล้วก็คือหนูต้องอ่านภาษาเกาหลีเป็นคำได้แล้วนะคะเออนั่นคือความยากนะคะซึ่งแบบทำไมอาจารย์ไม่สอนการขี้เกียจหรอมันคือการเหมือนให้หนูทวนตัวเองไปเลยอะคะ่ะว่าเนี่ยในระดับเนี้ยหนูไหวไหมในการที่หนูต้องมานั่งจําสระพยัญชนะ ที่หนูต้องใช้ทั้งเทอมะไหวหรือเปล่าถ้าไม่ไหวอย่าฝืนนะคะเพราะมันจะทําให้หนูเนี่ยเสียเวลาเองเพราะฉะนั้นควรเลือกสิ่งที่ใช่จริงๆนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นแค่วิชาโทรก็ตามแต่ว่าอยากให้เจอในสิ่งที่ใช่จริงๆนี่ยให้หนูมาเสียเวลานะคะประมาณนี้นะคะถ้ามีคําถามก็สามารถสอบถามมาได้ที่ภาควิชาภาษาเกาหลีได้นะคะหรือว่าจะติดต่อไป หัวหน้าโอ้โน,นี่อันนี้เปพนผิดเออออหรือว่าจะสอบถามไปที่หัวหน้าภาคนะคะหรือว่าทางห้องภาควิชาภาษาเกาหลีก็ได้นะคะอันนี้คือผิดนะลูกจริงๆต้องเป็นได้ฉันขอโทษทีค่ะ ัมาทำกินนะคะใช้ตัวพีอึบเนาะี่ประมาณนี้นะคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะแนะนำถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็มาหาอาจารย์ได้ที่ห้องภาพวิชาภาษาเกาหลีนะคะอาจารย์พุทธิตาเนาะห้าสามศูนยสี่นะคะมาหาโดยตรงได้เลยมาถามก่อนอยากให้มาเจอกันก่อนนะคะอืมแล้วก็เอ่อ เช่นอรลาช่องทางการติดต่อนะคะก็อยู่หน้าห้องแปะหน้าห้องเลยหนูสามารถมาดูได้นะคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ